นี่ เราก็จะมาสอน วิธีการทำโมเดลใน ทรี ดี Modeling App นะ ซึ่งแอป Prisma ทรี ดี เรา เราทำไม่เป็น ก็เลยมาสอนแอปนี้แทน อันนี้คือมันจะสอน tutorial ก่อน ฮะ เราสามารถทำตามได้ อ๋อ เคลื่อนย้ายกล่อง โอ้ย เคลื่อนย้ายกล่อง ทุย ซูมกล้องเข้าออก ประมาณนี้ นะ เคลื่อนย้ายวัตถุก็อันเล็กๆเนี่ย การเลือกหลายรายการ ก็คือการกดค้าง ใช้ได้กับทุกอย่าง ปรับขนาดวัตถุน้อยต้องอยู่บนวัตถุหนึ่งนิ้วต้องอยู่บนวัตถุ นะฮะ ปรับขนาดวัตถุหนึ่งแกน เคลื่อนที่สองนิ้ว ขนานกัน อย่างน้อยหนึ่งนิ้วต้องอยู่บนวัตถุก็ จิ้มให้มันขนานกันนะคะ ซึ่งนิ้ว อย่าให้นิ้วในนิ้วหนึ่งขยับออกจากกันเด็ดขาด หมุนวัตถุ ต้องให้นิ้วเดียวอยู่บนวัตถุแล้วก็เคลื่อนใน เอ่อ แบบลักษณะ รอบๆ โอเค นี่นะ นี่นะ มันก็จะสามารถเลือกได้ ซึ่งเราสามารถดึงอันนี้แทนได้ อันนี้เส้น ซึ่งเราก็สามารถทำได้นะคะ อันนี้จุดเราก็สามารถทำอย่างนี้ได้ โอเคนะ ผลักออก ก็ตามที่เราทำ ผลักออก เอ้า ยังไง ไอ อ๋อ นี่เราผ่านอันนี้มาเหรอเนี่ย อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อ๋อ ได้แล้ว ได้แล้ว วู้ฮู้ ตั้งค่าขึ้นเนี่ย อ๋อ อันนี้รู้แล้ว สลับระหว่างโหมดสลัก นี่นะคะ ก็ใช้อย่างเงี้ย อ๋อ ไม่ ฉันไม่ต้องการ
สวัสดีฉันชื่อซีซี
อะไร
เอ แอล ส่วนตัวของคุณ
อ่า โฆษณาก็ผ่านไปแล้ว เลิกทำใช้ไม่ได้ อ่ะฮะ แล้วก็จะมาสอนอะไรเพิ่มเติมนะ ซึ่งอยากลบภาพนี้ออก เราก็จะใช้วัสดุที่ขึ้นชื่อว่าวงกลม ซึ่ง เห็น เห็นมีเส้นอย่างนี้ใช่ไหม หากไม่ชอบก็สามารถกดการตั้งค่า เอ๊ะ หรือว่าไม่ใช่นะ Interface เออ ใช่ใช่ใช่ ก็ปิด เออ อันนี้กริด อันนี้ใช่ปิดโครงลวด หากเกะกะตาจริงๆ นี่เห็นมันไม่เรียบใช่ไหม เราสามารถกด Soft Normal ได้ ซึ่ง กลมเลย ส่วน Hard Normal ก็สามารถกลับมาได้ ปรับเรียบนี่นะ มันจะทำให้นั้นได้ ลองดูนะ โอ้ ปรับแล้วมันจะเรียบเลย หากปรับอีกนี่นะ มันอาจจะมีข้อจำกัดก็ได้นะ นี่นะ ลองปรับอีกครั้ง นี่คือสำหรับโทรศัพท์รุ่น Oppo นี่ มันเต็มแล้ว อันนี้ยังสามารถปรับได้ อุ้ยกลม ส่วนแบ่ง แบ่งนี่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แบ่งนี่ก็คือ เห็นมันรูปร่างเหมือนเดิมใช่ไหม นี่นะมันก็จะแบบแบ่งส่วนขึ้นมาเยอะขึ้น นี่ เอากลับไป แล้ว เอ้ย เอ้ย เอากลับไปเพื่ออะไร อ่ะ นี่คือการขึ้นรูป นี่คือย้ายอะฮะ ดึงไป อ่ะ ดันมันก็จะยุบลงอย่างนี้ นี่ก็ปรับขนาด เราสามารถได้ ความเข้มก็ได้ เครื่องมือขึ้นรูป อันนี้ไม่เคยใช้แฮะ อันนี้ก็ดึงจะทำให้นูนขึ้น หน้าจอ มันจะเหมือนกับย้ายแหละ ปรับเรียบมันจะทำให้รูปร่างเราแบบเปลี่ยนไปนิดนึง โอเคนะ การลงสีแบบ Vertex เออ ขณะนี้สี Vertex ส่งออกไม่ได้ แนะนำลงสี อ๋อ อือฮะ มันก็จะเจอ อันนี้จะดีกว่าเยอะ เลย ลายผิวภาพใหม่งั้นเหรอ เราสามารถปรับได้ว่าจะให้มันเป็นสีเหมือนเดิม เราจะเอาแบบหนึ่ง สอง สี่ แล้วหากเราอยากทำเหมือนถังสีก็สามารถเปิดเติมลายผิวภาพใหม่ด้วยสีหลัก นี่นะ ก็ประมาณนี้ ส่วนอัน เอ้ย วัสดุมันก็จะเป็นแบบ เรายังไม่ได้เลือกเลย นี่นะ เรายังไม่ได้ปรับเป็นซอฟต์อะไรสักอย่างแหละ มันก็เลยเป็นลักษณะอย่างนี้ ซึ่ง มันดีจัด โทรศัพท์เริ่มร้อนแล้วแฮะ ยู หมายถึงอะ อ๋อ อ๋อ อะไรเนี่ย เรายังไม่รู้จักเลย เรายังไม่เคยใช้ เครื่องมือ ยู วี นี่เรายังไม่เคยใช้นะคะ มันจะมีไอ tutorial บนหัวด้วย อันนี้ก็จะเป็นการสร้างแสง ฮะ แบบจุดก็จะประมาณนี้นะ นี่นะคะ ก็ทำให้เกิดแสง แต่สองครั้งเพื่อดูขนาดวัตถุของคุณ อ่าฮะ ลบ ดูแบบจุด นะฮะ ก็จะเป็นรัศมีอีกแบบหนึ่ง ลบ แบบชิดชางก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง นี่นะคะ เราต้องใช้การกลับด้านแทน ใช้การหมุนแทนนะ ประมาณนี้ นะ แล้ว เราก็จะทำเท่านั้นแหละ นี่ก็การตั้งค่า นะ ค่าก็จะมีการเปลี่ยนภาษาด้วย เราสามารถเลือกได้ว่าให้มันบันทึกอัตโนมัติหรือว่าไม่ แล้วอันนี้เปลี่ยนสีพื้นหลังได้ ไฟอยู่ตรงนี้ ตอนนี้เรายังไม่มีไฟอะไรเราก็บันทึกได้ แล้วก็ไปเปิดได้ ส่วนใหม่นี่มันก็จะแบบว่าให้มาใหม่ๆ นี่เขาจะถามหากเราบันทึก เราจะไม่บันทึกนะ เพื่อการทดสอบ ไอการนำเข้านี่ยังไม่เคยทำนะ เพราะว่ามันทำไม่ได้ อ่า หากไม่เข้าใจก็แบบว่าอยากให้ทำอะไรอีกก็ได้นะ คือว่าก็สอนได้เท่านี้แหละ เออ อยากอีกอย่างหนึ่งก็จะมีของให้มากมายเลย <laughs> แล้วก็หากยังมีข้อสงสัยอะไรก็ถามมาได้เลยนะ สามารถบอกได้ทุกเมื่อ แล้วก็หลังจากจบคลิปนี้แล้วก็จะไปทำโมเดลอะไรสักอย่างมาโพสต์ลง YouTube ด้วย ไปก่อนนะ Goodbye นะ